นานมาแล้วณสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โดยบนสวงสวรรค์นั้นยังมีอุทยานอันกว้างใหญ่ที่ท้าวองค์อินได้เนรมิตขึ้นให้เป็นสถานที่สุขสำราญใจของนางอัปสรสวรรค์ซึ่งนางอัปสรสวรรค์ที่ได้เข้าไปในอุทยานแห่งนี้ทั้งเหล่านางฟ้าและเทวดาชนชั้นต่างๆ ต่างก็รู้ดีว่าพวกนางนั้น เป็นข้ารับใช้ของท้าวองค์อิน และเทวดาทั่วไปหรือใครต่อใครก็ไม่มีสิทธิ์ไปข้องแวะกับพวกนางในบรรดานางอัปสรที่ชอบเข้าไปในอุทยานนั้นก็จะมีอยู่สองนางคือนางอัปสรากับนางวิจิตถีนางฟ้าทั้งสองตนนี้มักจะใช้เวลาอยู่ในอุทยานเสียเป็นส่วนใหญ่โดยพวกเธอจะเก็บดอกไม้สวยๆมาร้อยเป็นมาลัยเพื่อนำไปวางรายรอบพระตำหนักของท้าวองค์อินพวกเธอทำอย่างนี้อยู่เรื่อยมาและทั้งนางอัปสราและนางวิจิตถีต่างก็เป็นนางฟ้าที่สวยสะโอดสะอง และเป็นที่โปรดปรานของท้าวองค์อินด้วยในวันหนึ่งนางวิจิตถีเกิดมีธุระและไม่ได้เข้าไปในสวนอุทยานเหมือนเช่นเคยในวันนั้นจึงมีแต่นางอัปสราเข้าไปในอุทยานเพียงลำพังและที่หน้าอุทยานก็จะมียักษ์ตนหนึ่งคอยเฝ้าอยู่ยักษ์ตนนั้นมีชื่อว่าขมุตขมุตเป็นยักษ์ที่นิสัยดีโดยเมื่อครั้งที่ยังเป็นยักษ์อยู่บนพื้นโลก เขาได้ทำความดีหลายอย่าง และเคยได้ช่วยท้าวองค์อิน ในการสร้างสะพานจากสวรรค์ไปยังเมืองมนุษย์ด้วย ทำให้เมื่อสิ้นชีพดับไป ท้าวองค์อินจึงได้รับขึ้นมาอยู่บนสวงสวรรค์ และให้ทำหน้าที่เฝ้าอุทยาน ขมุตก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก เขาดูแลอุทยานด้วยดีมาตลอด แต่เมื่อได้เห็นหน้านางอัปสรา เขาก็ตกหลุมรักนางในทันที โดยที่ไม่เคยคิดเลย ว่าตนเองนั้นเป็นยักษ์ที่หน้าตาก็แสนจะขี้เหร่ แม้จะรู้ว่านางอัปสราคือข้ารับใช้ของท้าวองค์อิน แต่ขมุตก็ไม่สามารถหักห้ามใจได้ เขาได้แอบรักแอบชอบและเฝ้าคอยมองนางอัปสราอยู่เสมอเมื่อเธอเข้ามาในอุทยาน ตอนที่มาอยู่บนสวงสวรรค์ขมุตนั้นไม่ได้มีรูปร่างใหญ่โตเหมือนกับยักษ์ทั่วไป แต่มีร่างกายที่เหมือนกับเทวดาตนอื่นๆ เพียงแต่มีเขี้ยวและใบหน้านั้นก็เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นยักษ์ ในครั้งที่ได้รู้ว่าท้าวองค์อินให้มาทำหน้าที่บนสวงสวรรค์ขมุตดีใจมาก และสัญญากับท้าวองค์อินว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และเขาก็ทำได้ดีจริงๆโดยขมุตนั้นเป็นยักษ์นิสัยดี อีกทั้งมีมิตรไมตรีกับเหล่าเทวดาและนางฟ้าด้วย เมื่อนางฟ้าและเทวดาได้มาเดินเล่นที่อุทยาน เขาก็จะทำหน้าที่คอยนำทางไปดูดอกไม้สวยๆในแต่ละส่วนของอุทยาน แล้วยังอธิบายชนิดของพันไม้ได้อย่างคล่องแคล่ว จนเทวดาและนางฟ้าพากันชื่นชม แต่ขมุดนั้นไม่เคยเข้าไปดูแลนางอัปสรากับนางวิจิตถีเลย เมื่อทั้งสองลงมาที่อุทยาน เพราะเขานั้นรู้สึกเขินอายนางอัปสรา และมักจะหลบมุมมองดูนางฟ้าทั้งสองตนอยู่เสมอ โดยเฉพาะนางอัปสรานั้น ขมุดจะจ้องมองด้วยความหลงไหล โดยไม่ให้เธอได้คลาดสายตาเลยทีเดียว โอ้ วันนี้นางมาคนเดียวเสียด้วย ข้าจะทำเช่นไรดี ขมุดยืนบิดตัวด้วยความเขินอายปนตื่นเต้น อยู่ที่หลังต้นไม้ใหญ่ โดยที่นางอัปสราไม่รู้เลย ว่าขมุดได้แอบจ้องมองอยู่ นางฟ้าคนสวยได้เดินไปทั่วทั้งอุทยาน และเธอก็เลือกตัดดอกไม้สวยๆ ใส่ลงในพานที่ถือมา และเพราะตัดดอกไม้ใส่ลงในพานมากเกินไป จึงทำให้เธอประคองพานไว้ไม่อยู่ และพานก็ร่วงหล่นจนดอกไม้ร่วงกระจายเต็มพื้นหญ้า อุ๊ย แย่จริงเชียว ข้าไม่น่าตัดดอกไม้มากมายขนาดนี้เลย เมื่อขมุดเห็นแบบนั้น เขาก็รีบเดินออกไป และขออาสาช่วยเก็บดอกไม้ใส่พานให้ ซึ่งนางอัปสรานั้นก็พอรู้อยู่บ้างแล้ว ว่าขมุดคิดอย่างไรกับนาง และนางวิจิตถีก็เคยบอกไว้เหมือนกัน แต่เธอก็รักษาท่าทีตัวเองเป็นอย่างดี ส่วนขมุดนั้น เมื่อได้พูดคุยกับนางอัปสรา และดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้รังเกียจอะไรเขาเลย เจ้ายักษ์ผู้หลงรักนางฟ้าก็รู้สึกดีใจ โดยที่เขาไม่รู้ว่าที่นางอัปสราไม่แสดงท่าทีรังเกียจเดียดฉัน ก็เพราะเธอเป็นนางฟ้าที่ดี มีมารยาท แต่เธอก็ไม่คิดจะสนใจขมุดอยู่แล้ว วันนั้นขมุดได้ช่วยนางอัปสราเก็บดอกไม้ใส่พาน และเดินไปส่งที่หน้าอุทยาน นางอัปสราได้กล่าวขอบคุณเขา แล้วเธอก็เดินจากไป ส่วนขมุดก็ได้แต่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ตรงนั้น ที่หลังเจ้าอย่าลงไปอุทยานคนเดียวอีกนะ อัปสรา ถ้าไม่มีข้าไปด้วย เจ้าก็อย่าได้ไปเชียว ข้าไม่ไว้ใจเจ้ายักษ์ขมุด อย่าคิดมากนะวิจิตถี มันไม่มีอะไรดอก เจ้าเป็นคนโปรดของท้าวองค์อิน ข้าหรือแปลกใจจริง ทำไมขมุดถึงได้คิดเช่นนี้กับเจ้าได้ ถ้าท้าวองค์อินรู้เข้าจะเป็นอย่างไร นางอัปสราเลยบอกกับเพื่อน ว่าเธอนั้นจะระมัดระวังตัวให้มากขึ้น และจะอยู่ให้ไกลจากขมุด จากนั้นมาทุกครั้งที่นางอัปสราลงไปยังอุทยาน เธอก็มักจะหลบหลีกไม่พบเจอกับขมุด ส่วนขมุดนั้นเมื่อเห็นท่าทีของเธอ ก็พอจะเข้าใจอยู่ แต่ด้วยความรักที่ล้นอก เขาเลยรวบรวมความกล้า และเข้าไปสารภาพรักกับนางอัปสรา ซึ่งพอนางอัปสราได้ยินเข้า เธอก็ถึงกับตกใจและรู้สึกโกรธ เจ้ามันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง สิ่งที่ข้าแสดงออก เจ้าเองก็น่าจะรู้ อย่าทำเช่นนี้อีก ไม่งั้นข้าจะนำเรื่องไปกราบทูลท้าวองค์อิน ขมุตรู้สึกทุกข์ใจมาก และไม่อยากอยู่บนสวงสวรรค์อีกแล้ว แต่ก็ไม่กล้าขึ้นไปพบกับท้าวองค์อิน เพื่อจะขอลาไปสู่ภพภูมิที่ดี เพราะการที่เขาได้มาอยู่ณตรงนี้ ก็เพราะท่านองค์อินเรียกตัวมา จากในตอนแรกที่ดีใจ เพราะตัวเองได้มาเสวยสุขอยู่บนสวงสวรรค์ กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ ขมุตทุกข์ใจมาก และสับสนจนคิดไม่ออก ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี แต่ด้วยความรักที่มีต่อนางอัปสรานั้นมากมายนัก เขาเลยทำในสิ่งที่นำโทษมาถึงตัวเองจนได้ คือในวันต่อมา ขมุตได้เด็ดดอกไม้ดอกหนึ่ง และนำไปยื่นให้กับนางอัปสรา ที่กำลังชื่นชมดอกไม้อยู่ โดยที่ขมุตไม่รู้เลย ว่าวันนั้นมีทั้งเทวดาและนางฟ้าอีกหลายตน ได้ลงมาเที่ยวที่อุทยานด้วย เมื่อเขาทำแบบนั้น ก็ทำให้นางอัปสราโกรธมาก และนางฟ้าตนอื่นที่คอยอิจฉาเธออยู่นั้น ก็กระซิบกระซาบกัน ข้าบอกเจ้าแล้วใช่หรือไม่ ว่าจะทำเช่นนี้อีก แต่เจ้าก็ไม่ฟัง อุ๊ย อย่างไรนะอัปสรา เจ้ายักษ์ตนนี้เคยแสดงท่าทีเช่นนี้กับเจ้าแล้วหรือ ยายเจ้าถึงไม่แจ้งแก่ท้าวองค์อินเล่า นางฟ้าตนหนึ่งที่อิจฉานางอัปสราอยู่ ได้เอ่ยขึ้น และก็มองเห็นช่องทางที่จะทำให้นางอัปสรากลายเป็นนางฟ้าตกสวรรค์ นางอัปสราเองก็รู้สึกไม่สบายใจอยู่เหมือนกัน แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เธอหวั่นใจ โดยเมื่อท้าวองค์อินได้รู้เรื่องเข้า ขมุตก็ถูกลงโทษ ส่วนอัปสรานั้น ท้าวองค์อินทรงกริ้วที่เธอไม่แจ้งเรื่องตั้งแต่เนิ่นๆ ท้าวองค์อินมองว่าเธอรู้เห็นเป็นใจ ให้ขมุตทำแบบนั้น สุดท้ายแล้วนางอัปสราก็ถูกส่งไปเกิดใหม่ และด้วยบุญบารมีที่เธอมีอยู่ ทำให้เธอได้ไปเกิดเป็นลูกของเศรษฐีในเมืองมนุษย์ ส่วนขมุตเอง ก่อนที่จะสลายหายไป เขาก็อธิษฐานจิต ขอให้ได้ตามรักนางอัปสราไปตลอด และด้วยแรงอธิษฐาน ทำให้เขาได้เกิดมาเป็นลูกคนใช้ในบ้านของเศรษฐี ที่นางอัปสราไปจุติ เมื่อทั้งคู่เกิดมาเป็นมนุษย์ ต่างก็มีชื่อเหมือนเช่นอยู่บนสวรรค์ โดยอัปสรานั้นเป็นลูกสาวที่เศรษฐีรักใคร่มาก และเขาก็ดีใจมาก เพราะคิดว่าชาตินี้คงจะไม่มีลูกแล้ว แต่เมื่อมีลูกสาวที่น่ารักเกิดมา เขาเลยตั้งชื่อให้ว่าอัปสรา เจ้าช่างเป็นเด็กหญิงตัวน้อยที่สวยงามเหลือเกิน พ่อจะตั้งชื่อเจ้าว่าอัปสรา ส่วนขมุตนั้นได้เกิดมาเป็นลูกของสามีและภรรยาคู่หนึ่ง ที่เป็นทาสอยู่ในบ้านของเศรษฐี เมื่อเกิดมาเป็นเด็กผู้ชายที่แข็งแรงและหน้าตาขมึงตึง พ่อกับแม่เลยตั้งชื่อให้กับเขาว่าขมุต ทั้งอัปสราและขมุตได้ถูกเลี้ยงดูแบบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยอัปสรากลายเป็นคุณหนูของบ้าน ที่ใครๆต่างก็รักและชื่นชม ทุกคนในบ้านล้วนเอาใจใส่และเลี้ยงดูเธอ ส่วนขมุตที่เกิดมาเป็นลูกทาสนั้น พอโตขึ้นมา เขาก็ต้องทำงานรับใช้ในบ้านทุกอย่าง และการเป็นอยู่เยี่ยงคนเป็นทาสนั้น ก็ไม่ได้สุขสบายเหมือนกับอัปสราที่อยู่บนบ้านหลังใหญ่ ขมุตที่ยังอยู่ในวัยเด็ก เมื่อได้เห็นอัปสรา เขาจะรู้สึกแปลกๆทุกครั้งไป คือเขารู้สึกเหมือนจะคุ้นเคย และอยากอยู่ใกล้ๆ จนกระทั่งขมุตเติบโตเป็นหนุ่มใหญ่ และอัปสราก็เติบโตขึ้นเป็นสาวสวย ขมุตได้หลงรักอัปสราอย่างหัวปักหัวปำ และการตกหลุมรักเจ้านายของตัวเองนั้น ผู้เป็นพ่อกับแม่ที่เป็นทาสอยู่ ก็มองออก และจะคอยปรามขมุตอยู่เสมอ ว่าให้รู้จักเจียมตน และอย่าบังอาจคิดทำการใดกับลูกสาวของเจ้าของบ้านเป็นอันขาด แต่ถึงแม้พ่อกับแม่จะตักเตือนขมุตอย่างไร เขาก็ยังคงแอบรักอัปสราอยู่อย่างนั้น และคอยเมียงมองอัปสราอยู่เสมอ ฝ่ายอัปสราเองก็เคยพบขมุตอยู่ 2-3 ครั้ง เพราะขมุตเป็นคนขยันขันแข็ง ทำให้พ่อกับแม่ของเธอนั้นชอบใจ และได้สั่งให้เขามาดายหญ้าที่บริเวณใกล้กับเรือนหลังใหญ่อยู่บ่อยๆ และบางครั้งเมื่ออัปสราเดินลงจากบ้านหลังใหญ่ ขมุตก็มักจะจ้องมองด้วยความลืมตัว และมักจะถูกทาสด้วยกันห้ามปรามให้ระวังกิริยาท่าที แต่ขมุตก็ไม่วายที่จะมองจ้องอัปสราทุกครั้งเมื่อได้พบเห็น จนอัปสราได้บอกกับขมุตเองว่าอย่าจ้องมองเธอแบบนั้นอีก แล้วที่ผ่านมานั้น เธอจะไม่ถือสา แต่ถ้ายังกระทำเช่นเดิมอีก เธออาจจะนำเรื่องไปแจ้งแก่พ่อและแม่ของเธอให้รับรู้ นับจากวันนั้นมา ขมุตก็เลยระมัดระวังตัวมากขึ้น คือเขาจะไม่แสดงท่าทีว่าชอบพออัปสราออกมาอย่างชัดเจน เหมือนกับที่ผ่านมา และในวันหนึ่ง ในขณะที่อัปสรากำลังเล่นน้ำอยู่ในคลองหน้าบ้านอย่างสนุกสนาน จู่ๆเธอก็เป็นตะคริว และบรรดาทาสผู้หญิงทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ ต่างก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก พวกเธอได้ส่งเสียงเรียกให้คนในบ้านมาช่วย และขมุตที่กำลังดายหญ้าอยู่ไม่ไกลนัก ก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เขาทิ้งจอบเสียม แล้วรีบวิ่งไปทันที เมื่อขมุดไปถึงที่ริมคลอง เขาก็เห็นอัปสรากำลังจมน้ำและเห็นศีรษะของเธอปริ่มน้ำแล้ว ขมุดไม่รอช้า เขารีบกระโดดลงไปในคลอง และรีบว่ายน้ำเข้าไปช่วยอัปสราทันที แต่ขมุดก็ไม่สามารถช่วยอัปสราไว้ได้ ทั้งคู่จึงได้จมหายไปต่อหน้าต่อตาของทุกคน ในเย็นวันนั้น เศรษฐีผู้เป็นพ่อของอัปสรา ก็ใช้ให้ทาสชายทุกคน ลงค้นหาอัปสรากับขมุดจนมืดค่ำถึงได้พบศพของทั้งสองคน โดยศพของทั้งสองคนจมอยู่ก้นคลอง และอัปสราก็ได้อยู่ในอ้อมกอดของขมุด เมื่อเศรษฐีและเมียเห็นแบบนั้นก็เสียใจมาก เพราะไม่คิดว่าลูกสาวคนเดียว จะมาด่วนตายจากไปแบบนี้ เศรษฐีได้จัดการกับศพของทั้งสองคน โดยงานศพของอัปสรานั้น ได้ถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โต ตามประสาลูกของเศรษฐี ส่วนศพของขมุดก็ได้จัดงานศพให้ตามมีตามเกิด ตามประสาของคนที่เป็นทาส เมื่ออัปสราและขมุดได้ตายไป ทั้งสองก็ได้ไปเกิดเป็นนกยูงอยู่ในป่าลึก ซึ่งบริเวณป่านั้นก็เป็นที่อยู่ของท่านฤาษีตนหนึ่ง อัปสราได้มาเกิดเป็นนกยูงตัวเมีย ส่วนขมุดมาเกิดเป็นนกยูงตัวผู้ ในตอนที่เป็นนกยูงตัวเล็กๆ ท่านฤาษีก็สังเกตเห็นว่านกยูงตัวผู้นั้นมักจะตามติดนกยูงตัวเมียอยู่เสมอ แต่นกยูงตัวเมียมักจะคอยหลีกหนี เมื่อท่านฤาษีเห็นพฤติกรรมของนกยูงทั้งสองตัวนี้ ก็รู้สึกฉงนสนเท่อยู่ไม่น้อย จนกระทั่งนกยูงทั้งสองตัวได้เติบโตขึ้น และโดยปกติวิสัยของนกยูงตัวผู้นั้น เมื่อจะเกี้ยวพารสีนกยูงตัวเมีย มันก็จะรำแพนหางใหญ่โตของมันให้ดูสวยงาม และนกยูงตัวเมียก็จะชอบใจ แต่น่าแปลกที่นกยูงตัวผู้ตัวนั้น มักจะเจาะจงรำแพนหาง ให้เฉพาะนกยูงตัวเมียตัวหนึ่งเท่านั้น คือตัวที่มันติดตามมาตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่ ท่านฤาษีรู้สึกแปลกใจมาก ท่านเลยนั่งเข้ายาน และมองเห็นที่มาแต่ละภพชาติของนกยูงทั้งสองตัว เมื่อลืมตาขึ้น ท่านก็ได้เรียกนกยูงทั้งสองตัวให้เข้ามาหา ขมุด ข้าชื่นชมในความรักของเจ้านะ แต่มันเป็นรักที่เป็นบ่วง เป็นรักที่สร้างทุกข์ให้แก่ผู้อื่น ข้าไม่สามารถตัดใจได้จริงๆ ท่านฤาษี เจ้าทำได้นะขมุด เมื่อเจ้าทำได้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป และจะวนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น เจ้าต้องการหรือไม่ ขมุดในรูปกายนกยูงนิ่งคิด และพยักหน้าให้ท่านฤาษีช้าๆ และท่านฤาษีก็ได้หันไปถามอัปสรา ว่าจะยอมให้อภัยขมุดหรือไม่ เมื่อเธอพยักหน้ายืนยัน ท่านฤาษีก็ได้บอกให้ทั้งสองหลับตาลง ทันใดนั้น นกยูงทั้งคู่ก็หายวับไป และขมุดก็ได้กลับไปเฝ้าอยู่หน้าสวนอุทยาน บนสวงสวรรค์เช่นเดิม ส่วนนางอัปสราก็ได้ไปนั่งอยู่หน้าที่ประทับของท้าวองค์อิน เธอก้มลงกราบท้าวองค์อิน และบอกถวายตัวต่อเจ้าแห่งสวรรค์ ท้าวองค์อินนั้นยิ้มรับด้วยความยินดี เมื่อนางอัปสราได้ลงมาเก็บดอกไม้ที่อุทยาน ขมุดก็คอยดูแลและนำพาชมสวน เหมือนกับที่เขาได้ดูแลนางฟ้าและเทวดาตนอื่นๆ ในใจของขมุดตอนนี้ไม่ได้มีความรักอันรุ่มร้อนต่อนางอัปสรา เหมือนเช่นที่ผ่านมาแล้ว และทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ